สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้อาวทิดหล่าพาพี่น้อง ขี่รถชมกรุงเทพมหานครอีกแล้วครับพี่น้องครับ มื้อนี้มีภารกิจอยู่แถวถนนเพชรบุรีตัดใหม่ครับพี่น้อง ก็สิเลยแล่นเส้นถนนเพชรบุรีตัดใหม่ เริ่มจากแยก อุรุพงษ์พี่น้อง แยกอุรุพงษ์หรือว่าแยกโคลิเซียมเก่านี่แหละครับพี่น้อง ถ้าคนสมัยเก่าสิฮู้จักอยู่ว่าแยกนี้เป็นแยกโคลิเซียมเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นแยกอุรุพงษ์นะ ชื่อเต็มเพิ่นพี่น้อง ก็กำลังสิเดินทางไปภารกิจแถว ถนนเพชรบุรีพุ้นล่ะครับ ทาง โคนี่ยังไง พร้อมพงษ์ ถนนพร้อมพงษ์แถวพรรคเพื่อไทยพุ้นล่ะพี่น้อง <laughs> บรรยากาศดีมื้อนี้ ฝนบ่ตกพี่น้อง พอดีขี่รถผ่านมาซั่นเด้ ผ่านเส้นนี้พอดีล่ะ ที่นี่เบิ่ง โอ้ย ตึกรามบ้านช่องในกรุงเทพฯกรุงไทยมันก็งามเนาะพี่น้อง แล้วก็บรรยากาศมันก็ดีนำ ฝนบ่ตกก็เลยได้โอกาสเลยถ่ายบรรยากาศสวยๆงามๆของกรุงเทพมหานครให้พี่น้องได้เบิ่งนำพี่น้อง อยู่ใจกลางเลยเด้พี่น้องนี่ แถวนี้เขาเอิ้นแถว ถนนเพชรบุรีซอย 5 แถวนี้ แต่สะพานข้างหน้าคือสะพานข้ามแยกราชเทวีครับพี่น้อง เพื่อสิมุ่งหน้าไปทางพันทิพย์ประตูน้ำนะครับ ไปพันทิพย์ประตูน้ำ ไปแพลทินัม ไปพันทิพย์ครับ ไปประตูน้ำนี่แหละครับ บอกซะง่ายๆ คอนโดขึ้นหลายครับทางนี้เจริญ นี่คือกรุงเทพมหานครของแท้เด้อ อาวทิดหล่าพาชมมื้อนี้ พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศก็ได้รับชมนำกันแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้อาวทิดหล่าแหน่เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> โอ้ย บรรยากาศดีพี่น้อง นี่ครับ ความเจริญของกรุงเทพมหานครก็สิจังซี่ล่ะครับพี่น้อง มีคอนโด มีตึก มีห้างสรรพสินค้า มีแหล่งท่องเที่ยว มีแหล่งช้อปปิ้ง รถก็สิหลายแน่พี่น้อง หลายแน่ แต่ก็พอไหลได้อยู่ บ่ถึงกับติดแบบนิ่งพี่น้อง ไหลได้เรื่อยๆอยู่ เอาสิพาพี่น้องชมกรุงเทพมหานครมื้อนี้แบบยาวๆเลยเด้อพี่น้องเด้อ ชมไอ้ อาวทิดหล่าสิพาชมตึก ตึกสวยๆงามๆเนาะ ตึกสวยๆงามๆในกรุงเทพมหานครพี่น้อง ชมความงามของกรุงเทพมหานครนำกันพี่น้อง <laughs> เบิ่ง มีฮอดรถบรรทุกได้แล่นในกรุงเทพพี่น้องบ่แม่นว่ามีแต่รถอันนี้เด้ เห็นบ่ ขนดินขนหยังแล้วมันมีก่อสร้างเนาะในกรุงเทพพี่น้องก็ธรรมดา บ่ว่ากัน <laughs> ข้าม แยกราชเทวีเมื่อกี้เนี่ยถ้าหากว่าเฮาแล่นข้างล่างเนาะคันเลี้ยวขวามันสิไปทางสยามไปทางมาบุญครองพี่น้อง ไปแถวจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเฮาเลี้ยวขวาเนาะ แต่เฮาเลี้ยวซ้ายได้บัดนี้มันสิไปทางอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ออกอนุสาวรีย์ออกยิ่งตรงก็ออกพุ่นละครับถนนหมายเลข1ก็ยิ่งตรงออกพุ่นละครับจตุจักร ออกเส้นท่านลาดพร้าวก็ได้พี่น้องออกตัดออกวิภาวดีไปสนามบินดอนเมืองไปพุ่นละ สาย ตัดออกสายเสียออกอยุธยา ออกสระบุรีก็ได้พี่น้องก็เลี้ยวซ้าย <laughs> มันเป็นถนนหมายเลข1พี่น้องเพิ่น หลักกิโลหลักแรกก็ตั้งอยู่นี่แหละครับถนนหมายเลข1เนี่ยออกจากอนุสาวรีย์ตรงยิ่งยาวไปเส้นพหลโยธินนะครับมันไปตัดออกวิภาวดีได้ รถสิติดแน่เด้อพี่น้องเด้อ ก็ชมนำกันครับ เอาแบบยาวๆเลยมื้อนี้ ได้โอกาสแล้วก็ใส่เต็มที่เลยมื้อนี้พี่น้องชมบรรยากาศนำกันยาวๆมันสิติดอยู่แถวประตูน้ำนี่แหละครับคันเลยไปก็สิบ่ติดดอก ติดอยู่แถวประตูน้ำเพราะว่ารถมันเบี่ยงเข้าเบี่ยงออกเส้นแยกประตูน้ำนั่นก่อนจะขึ้นสะพานข้ามแยกประตูน้ำนั่นนะครับมันติดอยู่หม้องหั้น เพราะว่ามันมีห้างสรรพสินค้าแหม พวกสิมาช็อปก็สิเลี้ยวรถเข้าห้างก็สิเบี่ยงออกหันเบิดทีนี้มันเลยมาเบียดทางขวานำพี่น้อง โอ้ยรถตู้คันนี้เนาะรถตู้คันนี้บ่มาบังสิงามเลยเนาะ <laughs> ไปนี่ก็สิผ่านพันทิพย์พลาซ่าขวามือเห็นบ่พี่น้อง AEC นั่นน่ะ เห็นบ่ ทางขวามือนี่เพิ่นพันทิพย์พลาซ่าที่เสกโลโซบ่อยากไปพันทิพย์ก็คือบ่อยากมานี่แหละครับพี่น้อง <laughs> โอ้ยบ่นัวหอมวนเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เป็นหยังเสกโลโซจังบอกบ่อยากมาพันทิพย์สมัยนั้นเสกโลโซกำลังดังใหม่ๆเนาะ มันมีไอ้ซีดี ไอ้ เทปผีซีดีปลอมอยู่นี่หลาย <laughs> เราเลยแต่งเพลงออกมาบ่อยากไปพันทิพย์พี่น้องโอ้ยนี่เห็นบ่ นี่สะพานนี่เห็นนี่ไอ้ทาคามเดินตรงไปสิเข้าแพลทินัมก็ได้พี่น้อง สะพานนี่ครับ เข้าแพลทินัมมอลล์ แต่เอาสิพาพี่น้องตรงไปพี่น้อง ขึ้นสะพานข้ามแยกประตูน้ำนี่เห็นบ่กระจิน้ำยกขวามือเฮาพี่น้อง ทางซ้ายมือจะเป็นโรงแรมอมรีวอเตอร์เกตครับพี่น้อง นี่ขึ้นสะพานแล้วนี่ล่ะมันติดอยู่แค่นี้ล่ะคันเลยนี่ไปบ่ติดพี่น้องไปได้เรื่อยๆ <laughs> คันเฮาแล่นเส้นประตูน้ำเนาะ คันเฮาบ่ขึ้นสะพานคันเลี้ยวขวาสิไป เซ็นทรัลเวิลด์ ครับไปเซ็นทรัลเวิลด์ไปพุ่นละ ไปพระพรหมเอราวัณคันเลี้ยวขวาเนาะ ถ้าเลี้ยวซ้ายมันสิออกไปพุ่นครับดินแดงสามเหลี่ยมดินแดงออกอนุสาวรีย์ก็ได้นะ แต่ว่าเอาบ่ได้ แล่นข้างล่างเอาขึ้นเทิงพอสิตรงไปข้างหน้านะครับพี่น้อง นี่แหละครับ นี่คือ ใจกลางของกรุงเทพมหานครครับพี่น้อง ช่วง บ่ายๆก็สิจังซี่แหละครับมีรถติด ติดเป็นบางเป็น ช่วงๆก็เอิ้น <laughs> ข้างหน้าเฮาก็สิเป็นใน แบงค์ไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่ครับพี่น้องอยู่ขวามือ ตรงไปก็สิออกไปพุ่นละครับไป แถวซอยหน้า แถวมักกะสันนะครับตรงไปนี่ ชมบรรยากาศยาวๆไปนำกันพี่น้องโอ้ยทางขาเขามาติดคักแน่เลยเขาเจ้าสิไปฮอดยามใดละทาง <laughs> รถเมล์เนาะ กินฮอดเล่นของอีกฝั่งหนึ่งเลยพี่น้องเบิ่ง <laughs> โอ้ติดก็ติดโพดเนาะ <laughs> โอ้ แต่ขาออกบ่บันไดพี่น้องขาเขาได้เมืองอะติดพี่น้อง นี่ครับ นี่ ทางหน้าก็จะเป็นทางด่วน ทางด่วนกับคุณละครับลงดินแดงออกสนามบินดอนเมืองออกตั้งจังหวัดผลครับสระบุรี อยุธยาสายเหนือสายใต้ก็ขึ้นทางด่วนนี่ออกสามารถออกไปได้ครับเพิ่นเลี้ยวคันตรงไปทางซ้ายมือเด้อคันไปทางขวาก็จะออกทางบางนาตราดออกสมุทรสาครสงครามออกสายใต้ครับแต่ว่า อันนี้เอาเว้าถึงทางด่วนที่เห็นรถแล่นอยู่นั่นเด้อพี่น้องเห็นบ่ กล้องบ่เห็นปานใดพี่น้อง <coughs> มันก็สิติดแนงสิล่ะครับกรุงเทพ แต่ว่าพวกทางขวามือขาเขานั่นที่เขาเจ้ามาติดคักติดแน่สิไป <laughs> ฮอดจุดหมายยามใดกันเนาะเนาะโอ้ยใจเย็นๆเด้ออย่าพากันใจร้อนเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่ฮู้ว่าอัน ช่วงนี้พี่น้อง ไอ้ผู้ดูคลิปของอาอยู่ ได้เดินทางเข้ามาข้างในกรุงเทพบ่มาแถวประตูน้ำบ่ <laughs> รถติดคักขาเข้าพี่น้องเอ้ย ของเอาในแล่นขาออกก็พอแล่นได้อยู่บ่ติดแฮง งามงาม ตึกรามบ้านซองเนาะ ความเจริญของกรุงเทพมหานครครับก็สิประมาณนี้ครับที่เอาไทยเบิ่งนี่ครับนี่พาใจเมืองเลยเด้อนี่ โอ้มีอุบัติเหตุพี่น้องอยู่ทางหน้ารถมอไซค์ชนกัน นี่ครับว่ามอเตอร์ไซค์กับมอไซค์บ่ ว่านานรถมันเลยติด โอ้นี่พี่น้องเห็นบ่ นี่เมสเซนเจอร์กับอันรถ ส่ง เอส น้ำเครื่องดื่มเอสมันบ่เป๊ปซี่บ่ โอ้มาชนกันครับ <laughs> มอไซค์กับมอไซค์พี่น้อง จังซี่ล่ะครับในกรุงเทพมหานครก็มีอุบัติเหตุแน่ธรรมดารถมันหลายเนาะ ก็ ฝากผู้ใช้รถใช้ถนนอยู่ในกรุงเทพมหานครก็ใช้ความระมัดระวังกันแน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ รถมันหลายเฮาก็ เฮาบางทีเฮาระวังอยู่คนอื่นเขาบ่ได้ระวังนำเฮาจังซี่นะ ความประมาทมันทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ อย่างที่ไรเฮาก็ต้องระมัดระวังไว้ก่อนพี่น้อง นี่แหละครับ ว่ามันสิยาวเติบอยู่บ่พี่น้อง <laughs> โอ้นี่แหละครับพี่น้องข้างหน้าก็จะเป็นสะพานข้ามแยกอโศกเพชรบุรีแยกอโศกเพชร ถ้าสมมติว่าเฮาบ่ขึ้นสะพานน่ะเฮาเลี้ยวขวาเฮาสิไปแยกอโศกสุขุมวิทพี่น้องกันเฮาเลี้ยวขวาเด้อ เข้ากลางใจเมืองคือกัน คือเลี้ยวขวาไปอโศกสุขุมวิทแต่ตรงยาวก็ออกศูนย์ประชุมเศรษฐกิจออกตลาดคลองเตยครับ กันเลี้ยวขวาไป ฮอดที่แยกอโศกสุขุมวิทแต่เฮาบ่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็ตรงไปเลยมันออกคลองเตยได้พี่น้องตลาดคลองเตยตลาดที่ดังที่สุดนะครับ ในประเทศไทย ศูนย์รวมอาหาร ทุกภาคอยู่ที่ตลาดคลองเตย <laughs> โดยเฉพาะพี่น้องแรงงาน เพื่อนบ้านเฮาน่ะเขาเจ้าเพิ่นสิมักมา ที่ทำงานอยู่แถวนี้เขาเจ้าจะไป ซื้อ หลังจากเลิกงานแล้วเขาเจ้าจะไปหาแนวอยากแนวกินก็จะไปหาตลาดคลองเตยพี่น้อง เพื่อนบ้านเฮา บ่ว่าจะเป็นไทยลาวกัมพูชาพม่าอย่างซี้นะครับ พี่น้องทางพม่าเพิ่น กับกัมพูชาเพิ่นก็เฮ็ดงานอยู่ทางตลาดคลองเตยก็หลายอยู่พี่น้อง เพิ่นไปจ่ายตลาดเพิ่นก็สำบายใจเพราะว่าเว้าภาษาเดียวกัน <laughs> อันนี้บ่ว่ากันเนาะเป็นธรรมดา บ่ว่าแต่ ประเทศใดล่ะจะไปพ้อพี่น้องเว้าภาษาเดียวกันจังซี่มันก็สิ อุ่นใจนะพี่น้อง แต่ว่าถ้าเลี้ยวซ้ายไปนี่มันสิไปออกพุ่นได้บัดพี่น้องออกถนนรัชดาภิเษก ตัดออกเมเจอร์รัชโยธิน ตัดออก ห้วยขวาง ตัดออกห้วยขวางได้เลี้ยวซ้ายไปนะห้วยขวาง เนเจอร์รัชโยธินพุ่นละครับ ออกไปสาย เอเชียใดคือกันสายถนนวิภาวดีใดคือกันพี่น้อง ถ้ามันต้องแล่นไปอีกไกลอยู่อันนี้เอาเว้าโดยรวมมาเส้นทางมันจะออกไปไสแน่นะครับแต่ละแยก ก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้องบ้านนี้ รถมันติดไหม <laughs> โอ้ ขนาดเลยพี่น้อง เอาที่ลากระเสียประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ พาชมบรรยากาศ ตัดกลางใจเมืองกรุงเทพมหานคร <laughs> ก็ใกล้สิฮอดที่หมายแล้วล่ะพี่น้องก็เอาที่ลากระเสียวไว้ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็อย่าลืมเข้าไปเป็นกำลังใจให้เอาที่ลาแน่เด้อพี่น้องเอ้ย ทั้งเพจทั้งเฟซก็หันเข้าไปพ้อก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้เอานะ สำหรับมื้อนี้ก็สิเอาไอ้สำหรับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้พี่น้อง สวัสดีครับ